สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าตรีพาเพื่อนๆเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าตรีจะมาชวนเพื่อนๆทำตำมาม่าใส่แตงนะคะ ใส่กระเทียมลงไป สูตรของป้าตรีเองนะคะ แล้วก็เราจะใส่พริก ใส่พริกแห้ง ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยลง อันนี้ก็เราก็ใส่มะเขือเทศ ป้าตรีชอบมะเขือเทศสีดาค่ะเพื่อนๆ ใส่แบบนี้เลย ตำแตงมาม่า ตำมาม่าแตง ตำมาม่าใส่แตง ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ ใส่แตงลงไป ใส่น้ำปลาร้าเพื่อนๆ ใส่น้ำปลาร้านะคะ ก็บีบมะนาว มะนาวลงไป ใส่น้ำปลาร้า แล้วก็ใส่มาม่า ตีก็จะใส่น้ำตาลนิดหน่อย ก็จะได้แบบนี้เลย แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ กินตำแตงมาม่าด้วยกันนะคะ กินตำแตงมาม่าด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ก็ได้แบบนี้เลย น่าทานมากค่ะ เห็นไหม เพื่อนๆ น่าทานมากค่ะ ตำแตงมาม่า เสร็จแล้วป้าตรีก็ ก็มีหมูกรอบนะคะ เพื่อนๆ มีหมูกรอบแล้วก็มีหนวดหมึก มาค่ะเพื่อนๆ มาทานตำแตงมาม่าด้วยกันนะคะ มาเลยค่ะ หิวแล้วค่ะ มามาค่ะเพื่อนๆ